มันที่ถ่ายรูปแล้วฮะนั่น อ่าดีครับเห็นไหมฮะอ่า จินตนาการเนี่ยอยู่กับเราล้วนๆอ่าเสร็จจากนั้นก็เอา จินตนาการเนี่ยอยู่กับเราล้วนๆนะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่อยู่ที่เรานะฮะแล้วก็อยู่ที่วิชาที่อาจารย์ให้ให้ไปนะครับ คนที่จะเก่งได้ก็ต้องฝึกซ้อมนะครับต้องซ้อมบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามือเรานะฮะ งานพวกนี้มันจะมายืมมือกันแบบมันทำไม่ได้นะฮะ จะเก่งจะให้คนแบบว่าชื่นชมจะให้คนยกยอเนี่ยเราจะต้องทำงานหนัก นะครับ ร้อยเท่าพันเท่าเลยเห็นไหมเห็นเจชนาทิพย์ไหมนะ ตัวเล็กๆเห็นไหมฮะโอ้ยเป็นไงฮะ
ครับ เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมครับ
คนตัวโตๆเป็นไงใช่ฮะ
ฟุตบอลทีมชาติใช่ไหม เจชลทิพย์ถูกป่ะอาจารย์
อืมเจชนาทิพย์ฮะ
อืม
เป็นไงฮะตัวเล็กเท่า
อืม
นี่เองฮะ
อืม
เป็นไงฮะ
ครับ
ไม่เกี่ยวฮะจะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าความพยายามความมุ่งมั่นความฝึก
อืม
นะฮะเหมือนกัน
มันซ้อมเก่งนะพูดถึงนะนะโห
ใช่ฮะ ฉะนั้นอยากเก่งเนี่ยบางคนใช้ปากนะฮะพูด แต่เราต้องใช้มือฮะ
อันนั้นมัน อันนั้นมันนักร้องนะ
ใช่ไหม
<laughs> นักร้อง
อ่าเราต้องใช้มือทำนะฮะเพราะว่าเราเป็นอะไรฮะงาน handmade
ดารา ดารายังขายหน้าตาอย่างเดียวเลยพูดไม่เป็นนะฮะ
งาน handmade ฮะเป็น เป็นเป็นเป็นอาชีพเดียวที่
เออ
นะ
อืม เห็นนางเอกเปล่านางเอกนางเอกเราอะขายแต่หน้าตานะ
หุ่นยนต์ทำแทนไม่ได้จริงนะหุ่นยนต์ทำแทนไม่ได้
บางทีอืม พูดไม่เป็นนะบางทีนางนางเอกอะพูดไม่เป็นนะ
ไอ้พวกนี้ไม่มีแบบ
นะ ถ้าเป็นนักร้องอ่ะ
อ่าข้างหน้าอย่าเพิ่งเอาตรงนี้ก่อนโอเค
อ่าอย่างเงี้ยขายเสียง นะ ของเราทำวิชาชีพฝีมือเราก็ต้องเราอาชีพในเรื่องของงานศิลปะ
อ่า อ่า ปึ๊บ
ต้องขายฝีมือครับ
อ่า
ขายคุณภาพงานของเรา นะ
จากนั้น ถ้าเราจะกินขึ้นขึ้นบนใช่ไหมเราก็มือดันขึ้นไป
อืม
ใส่ทอดได้นะฮะแต่ให้ยกนะอาจารย์นะ
ครับ นะ โอเคครับผมครับ
อาจารย์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
อืม